มาเรียนไวยากรณ์ในบทที่ 16 ของหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะกันต่อครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ หลักไวยากรณ์ในวันนี้ก็จะไม่เยอะเท่าเมื่อวานเท่าไหร่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบย่อยเป็นหลายๆเรื่องมากกว่า มีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันในวันนี้ครับ เริ่มจากหลักไวยากรณ์ข้อที่ 3 คำนามที่ 1 วะ คำนามที่ 2 กะ คำคุณศัพท์ รูปประโยคนี้เนี่ยหมายความว่าหัวเรื่องที่หมายถึงคำนามที่ 1 ที่เป็นหัวเรื่องเนี่ยมีคุณลักษณะของคำนามที่ 2 กะ แล้วก็คำคุณศัพท์ครับ ก็คือคำนามที่ 2 กะ คุณศัพท์เนี่ยเป็นเหมือนกับภาษาคณิตศาสตร์คือเป็นสับเซตของคำนามที่ 1 ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของคำนามที่ 1 นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น โอซากาวะ食べ物が美味しいです。大阪は食べ物が美味しいです。ที่โอซาก้าของกินอร่อย ก็คือที่โอซาก้าเนี่ยมีของกินอร่อยอยู่ในเมืองโอซาก้านะ ต่อมาドイツのフランケンはワインが有名です。ドイツのフランケンはワインが有名です。แปลว่าแถบฟรังเกนของเยอรมนีมีชื่อเสียงเรื่องไวน์ ในแถบฟรังเกนเนี่ยมีหลายๆอย่างเลย แต่ว่าไวน์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของฟรังเกนในเยอรมนีนะครับ ต่อมา อันนี้ก็จะใช้อธิบายลักษณะของคนด้วยยกตัวอย่างเช่น มาริยาซังวะ髪が長いです。มาริยาซังวะ髪が長いです。คุณมาเรียผมยาว ก็คือการที่ผมยาวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคุณมาเรียนั่นเองครับ และนอกจากนี้รูปประโยคที่มักจะใช้วะกะแบบนี้เนี่ย จริงๆเจอบ่อยนะในหนังภาพยนตร์โรแมนติกหรือว่าซีรีส์โรแมนติก อย่างเช่น私はあなたが好きです。私はあなたが好きです。ที่แปลว่าฉันชอบเธอ อย่างนี้ก็ใช้รูปประโยคนี้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าปกติเขาจะละ私はเอาไว้ ก็พูดแค่ว่าあなたが好きです。あなたが好きです。ชอบเธอนะ แต่ที่จริงเขาละคำว่า私はก็คือฉันเอาไว้ หรือถ้าตรงกันข้ามเลย ไม่ได้ชอบก็คือเกลียด私はあなたが嫌いです。私はあなたが嫌いです。ฉันเกลียดเธอ แล้วถ้าจะบอกแบบไม่พูด私はก็ได้เหมือนกันเป็นあなたが嫌いです。あなたが嫌いです。ฉันเกลียดเธอ อันนี้ก็ใช้ตาม วิจารณญาณแล้วกันนะครับ แต่ว่าบอกไว้เฉยๆว่า รูปประโยคนี้มันใช้แบบนี้ด้วย ต่อมา ไวยากรณ์คำนามโอคำกริยา อันนี้เราเจอมาหลายครั้งแล้ว คำกริยาที่หมายถึงการออกการลงมา หมายถึงออกจากจุดเริ่มต้น อย่างเช่นคำว่า เดมัส ที่แปลว่าออก หรือว่า โอริมัส ที่แปลว่าลงจากยานพาหนะ ก็จะใช้คู่กับคำช่วยโอ ซึ่งคำว่าโอในที่นี้แสดงถึงจุดเริ่มต้น หรือว่าสถานที่ที่เคลื่อนออกมาครับ ยกตัวอย่างเช่น 7時に家を出ます。7時に家を出ます。ออกจากบ้านตอน 7 โมง ในที่นี้ 家を出ます。家を出ます ออกจากบ้านนั่นเองครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง 梅田で電車を降ります。梅田で電車を降ります แปลว่าลงรถไฟที่อุเมดะ ในที่นี้ 電車を降ります。電車を降ります คือลงจากรถไฟนั่นเองครับ ต่อมา 次のバス停でバスを降ります。次のバス停でバスを降ります。ลงจากรถเมล์ที่ป้ายหน้า ในที่นี้ก็ใช้บัสโอโอริมัส บัสโอโอริมัส ลงจากรถเมล์นั่นเองครับ ต่อมาเป็นไวยากรณ์ โดยัตเตะ โดยัตเตะเนี่ยแปลว่าอย่างไร เพราะฉะนั้น โดยัตเตะก็จะใช้ในการถามถึงวิธีการทำสิ่งต่างๆนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น 大学までどうやって行きますか？大学までどうやって行きますか？คุณไปมหาวิทยาลัยอย่างไร เขาใช้ どうやって行きますか ไปอย่างไร แล้วก็ตอบว่า 京都駅から16番のバスに乗って大学前で降ります。京都駅から16番のバスに乗って大学駅前で降ります。แปลว่าขึ้นรถประจำทางสาย 16 จากสถานีรถไฟเกียวโต ไปลงที่ป้ายไดงากุมาเอะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายคำตอบของคำว่าโดยัตเตะครับ ยกตัวอย่างอีกแบบหนึ่งให้ฟัง どうやって日本語を勉強していますか？どうやって日本語を勉強していますか？คุณเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไร ถ้าสำหรับผมนะ ผมก็จะตอบว่า日本のアニメを見て音楽を聴いて言葉を覚えています。日本のアニメを見て音楽を聴いて言葉を覚えていますแปลว่าดูอนิเมะญี่ปุ่นฟังเพลงแล้วก็จำคำศัพท์ แล้วถ้าใครมีวิธีการเรียนแบบอื่นๆก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับแต่เท่าที่ผมได้ฟังมาเนี่ยวิธีการเรียนที่ strong ที่สุดหรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไซเกียว ซึ่ง strong ที่สุดเนี่ย ก็คือการมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นครับเพราะว่าเราต้องพูดคุยกันตลอดเวลาแน่นอน หรือแม้แต่การทะเลาะกันเนี่ยบางทีก็จะเอ้ยเราไม่อยากเถียงแพ้เราก็ต้องพูดให้ได้ <laughs> ประมาณนี้เท่าที่ผมฟังมานะแต่ไม่มีประสบการณ์แบบนั้น แล้วก็ต่อไปเป็นไวยากรณ์สุดท้ายในวันนี้ครับ ไวยากรณ์โดเรหรือโดโนะบวกกับคำนาม คำว่าโดเรเนี่ยเป็นคำแสดงคำถามที่ใช้ถามเพื่อ ถามว่าจงเลือกสิ่งของเพียงอย่างเดียวจากของ3สิ่งนี้ขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น มิราซังโนคาซาวะโดเรเดสกะ มิราซังโนคาซาวะโดเรเดสกะ ร่มของคุณมิเรอร์คือคันไหน ในที่นี้อาจจะมีที่วางร่มและมีร่มวางเต็มไปหมดเลยก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือร่มของคุณมิเรอร์จะหยิบไปให้คุณมิเรอร์ซะหน่อย แล้วอีกคนก็ตอบว่า あの青い傘ですあの青い傘ですร่มสีฟ้าคันโน้น แล้วทีนี้คำว่าโดเรเนี่ยถ้าจะใช้คู่กับคำนามเนี่ยจะใช้ตรงๆเลยไม่ได้ครับต้องใช้เป็นคำว่าโดโนะแล้วก็บวกกับคำนามแทน ยกตัวอย่างเช่น ซันโตสซังวะโดโนฮิโตเดสกะ ซันโตสซังวะโดโนฮิโตเดสกะ คุณซันโตสคือคนไหน อีกคนก็เลยตอบว่าあの背が高くて髪が黒い人ですあの背が高くて髪が黒い人ですคนที่ตัวสูงๆผมดำๆคนโน้น และทั้งหมดนี้ก็คือหลักไวยากรณ์ในบทที่ 16 ของหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะครับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 3,901 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยก็ส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ